Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Hey!
เนี่ยเหมาะกับต้นคริสต์มาสของเรามากเลยว่าไหมคะ
โอ้โหคุณเค
ใช่เลยค่ะ อุ๊ย
ดูอารมณ์ดีจังเลยเนี่ย
ใครน่ะ
โอ้
แต่งตัวเบาไปไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างสบายดีไหมโอ้ลืมแนะนำให้รู้จักเลยค่ะ นี่คุณสายเพื่อนพี่จากคปภ
Hi Hi สายค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อากาศแบบดีมากเลยเนาะ
โอ้ยบีบอย
อุ๊ย อะไรอะ
ปวดท้อง
พี่ พี่เป็นไรเนี่ย ทำหน้าเหมือนขี้ไม่ออกเลย
เออก็ใช่อะสิ ไม่รู้ว่าไส้จะเน่าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อะไรกันน่ะ คนหล่อจะไส้เน่าได้ยังไงคะ เออเออ
ดูท่าทางน่าจะขำไม่ออกแล้วแหละคุณเค
ว่าอย่างนั้นแหละ
ก็ใช่อะสิครับทุกคนครับ ผมมาเป็นแบบนี้มาได้สักพักแล้วอะและล่าสุดนี่นะผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา เขาบอกว่าผมอะ อาจจะท้องผูก ถ่ายไม่ออก นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ หรือว่าในท้องของผมตอนนี้ มันอาจจะมีเนื้องอกเล็กๆเจริญเติบโตอยู่ ลำไส้ผมก็แปรปรวน ผมอาจจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ได้แล้วนะผมเครียด
โอ้ไม่จริง
ปะ พาไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะไปไหน
ผมจะไปทำประกัน แล้วหลังจากนั้นผมจะได้เคลม
เดี๋ยว ไปไม่ได้ จะมาทำประกันวันนี้เคลมพรุ่งนี้ไม่ได้นะคะ เพราะประกันเนี่ยเขามีระยะเวลารอคอยค่ะ รอได้ไหม สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วแต่โรค
แล้วไอ้เจ้าระยะเวลารอคอยเนี่ยมันคืออะไรล่ะครับ
นี่ถ้าอยากได้ความรู้นะ ถามคนนี้เลยผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ ระยะเวลารอคอยหรือ waiting period เป็นช่วงระยะเวลาที่บริษัทประกันภัยยังไม่ให้ความคุ้มครองนะ เพราะอะไร เพราะเขาต้องรอดูว่าเราเป็นโรคอะไรมาก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะมาทำประกันน่ะอืม
จัดข้อมูลมาแบบแน่นๆเลยครับพี่
ได้เลย
คำว่าระยะเวลารอคอยมักพบในประกันสุขภาพ ซึ่งระยะเวลาจะต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค และข้อกำหนดของตัวประกันนั้นๆ โดยทั่วไปมีระยะเวลารอคอยตั้งแต่ สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์มีผลบังคับใช้ ระยะเวลารอคอย สามสิบ วัน สำหรับโรคทั่วไปที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ ทั้ง ไอ พี ดี หรือผู้ป่วยในที่แอดมิดในโรงพยาบาล และ โอ พี ดี สำหรับผู้ป่วยนอกที่รับยาแล้วกลับบ้าน ระยะเวลารอคอย เก้าสิบ วันสำหรับโรคเรื้อรังและโรคร้ายแรง เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง และโรคหลอดเลือดสมอง ระยะรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันสำหรับโรคร้ายแรงตามเงื่อนไข แต่สำหรับอุบัติเหตุจะไม่มีระยะรอคอย ประกันคุ้มครองทันทีค่ะ โดยสรุปตั้งแต่ซื้อกรมธรรม์ อนุมัติกรมธรรม์ จากนั้นเข้าสู่ช่วงระยะเวลารอคอย เมื่อพ้นระยะเวลาดังกล่าว ก็สามารถเริ่มเคลมได้แล้วค่ะ
สบายใจหน่อย ตกใจหมดว่าเป็นอะไรมาก
เอ้า กลับจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ เจอโรคอะไรไหมอ่ะ
โชคดีนะครับที่ไม่เจออะไร หมอก็เลยให้ยาระบายมาชุดใหญ่เลยละครับ
ก็ยังดีนะคะเนี่ยที่ไม่เป็นโรคร้ายแรงอะไรอ่ะ
อืม